แบรนด์ CHOMPRAI การันตีความสำเร็จคว้ารางวัล SO สองพันยี่สิบสาม เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกันค่ะสำหรับคุณนิชาภาพิรดาพัฒน์ ซี อี โอ แบรนด์ CHOMPRAI ล่าสุดการันตีความสำเร็จเข้ารับรางวัล SO สองพันยี่สิบสาม รางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปี โดยคุณนิชาภาเปิดเผยว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ แบรนด์ CHOMPRAI เป็น shower cream ที่มีส่วนผสมเป็นสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดค้นสูตรที่ดีที่สุดและเห็นผลเร็วที่สุดค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับผู้ที่เป็นสิวที่หลังหน้าอก โดยเฉพาะสิวอักเสบจะเห็นผลดี ในอนาคตค่ะ คุณนิชาภายังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าเตรียมแตกลายผลิตภัณฑ์ในส่วนของแชมพูและโลชั่น ด้านการตลาดตอนนี้เน้นทำการตลาดออนไลน์ รุกตลาดไปในเวียดนามจีนและมาเลเซียค่ะ
Shower cream นะคะ เป็น shower cream สำหรับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวผดผื่นหรือว่าแพ้เหงื่ออะไรเงี้ยค่ะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สำหรับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็ภูมิใจมากๆ เนื่องจากว่าเราได้ พยายามคิดค้นสูตรที่ดีที่สุด แล้วก็เห็นผลเร็วที่สุดนะคะ เพื่อให้ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการการันตีให้กับทุกๆคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มั่นใจว่าคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงๆ ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างตั้งใจมากๆนะคะ ในการผลิต สินค้าตัวนี้ แล้วก็ดูแลในทุกๆ ingredient ของมันเลยอะนะคะ ว่าเราอยากจะให้ของที่ทำมาเนี่ยได้คุณภาพที่ดีจริงๆ แล้วก็ต้องทำให้เห็นผลได้ชัดเจนกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะคะ ก็ทุกคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องสิว สิวหลัง สิวหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เวลาเราออกทำงานข้างนอก หรือว่าเล่นกีฬา เราก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องการแพ้เหงื่อ หรือว่าสารเคมีต่างๆที่เราไปเจอข้างนอก แล้วก็ฝุ่นนะคะ ทำให้ทั้งหน้าอกหรือด้านหลังเนี่ย เราจะเกิดการเป็นสิวได้ง่าย และสิวส่วนใหญ่ก็มักจะอักเสบ ตัวนี้ช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนมาก แล้วก็ทำให้เราอะลดสิวน้อยลงจนกระทั่งแทบจะไม่มีเลย ถ้าใช้ไปนานๆอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสิวหลังหรือสิวหน้าอกอีกเลยค่ะ จากลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตอบชัดเจนเลยค่ะว่ามันเห็นผลได้ดีกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ที่มีในตอนนี้ เนื่องจากว่าเราก็ทำมาแบบให้ทุกคนอะรู้สึกว่ามันจะต้องเห็นผลได้จริงๆนะคะ แล้วก็ ใช้งานง่าย เนื่องจากว่าเราไม่ต้องฟอกไว้นาน เราเพียงแต่ ผลิตภัณฑ์ของเราค่อนข้างเข้มข้น ดังนั้นก็เลยฟอกไว้ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะคะ ไม่เกินหนึ่งนาทีเราก็สามารถอาบน้ำได้ตามปกติเลย ค่ะ ในอนาคตนะคะ เราก็จะดูทั้งเรื่องของแชมพูแล้วก็โลชั่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เข้ามา support ในด้านนี้หรือใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อให้ครบวงจรมากขึ้น ค่ะการตลาดตอนนี้ของเรานะคะก็เน้นออนไลน์อยู่แล้วก็เรากำลังเอ่อติดต่อในเกี่ยวกับพวก shop ต่างๆไม่ว่าจะเป็น EVEANDBOY หรือว่าเอ่อ shop ที่เป็นตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะแล้วก็เราก็มี connection ที่ในการเอ่อลง shop ที่ต่างประเทศไว้ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็จะมีวางแผนไว้ประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียแล้วก็จีนนะคะเราก็จะมีเอ่อทาง Facebook นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดต่างๆนะคะแล้วก็จะมีใน TikTok Lazada Shopee นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเอ่อลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะในเรื่องของสิวที่ผิวกายที่หลังที่หน้าอกแล้วไม่มั่นใจนะคะ ลองเปิดใจลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูค่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันแตกต่างจริงๆแล้วคุณจะเห็นผลได้ชัดเจนและรวดเร็วมากจริงๆค่ะ